เก่งมาก
ตั้งแต่ทำแบรนด์มาไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น ความสำเร็จอีกก้าวของ Dr.Olivia อุ๋มอยากจะมาแชร์เหตุการณ์นี้กับทุกคนมากๆค่ะ เพราะมันเป็นอารมณ์ที่ตอนนี้อุ๋มเองยังคงค้างความรู้สึกซาบซึ้งไว้ในใจของอุ๋มค่ะ
วิตามินซี วิตามินซีรอบแรกหมดแล้วคุณหมอ เก่งมาก
เกินที่จินตนาการไปมาก เปิดพรีออเดอร์วิตามินซีได้แค่วันเดียว ยอดจองก็เต็มหมดแล้ว ดีใจมากเลยค่ะ เพราะบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองพรีออเดอร์ไปคืออะไร แต่เป็นเพราะไว้ใจในประสิทธิภาพของ Dr.Olivia ว่าทุกอย่างทุกส่วนผสมมันต้องจัดเต็ม มันต้องถึงเครื่อง ถ้าให้อุ๋มจะนิยาม character ของ Dr.Olivia นะ อุ๋มมองออกแค่อย่างเดียวเลย คือผู้หญิงที่มีความจริงจังและจริงใจ เอาจริงๆ มันก็สะท้อนภาพความเป็นอุ๋มออกมานะ ก็ตลกดีเหมือนกัน แต่นั่นแหละค่ะ คือความเป็น Dr.Olivia โดยเฉพาะวิตามินซีที่อุ๋มโคตรจริงจัง ว่าถ้าไม่ได้มาตรฐานที่อุ๋มกำหนดไว้ ให้ตายยังไงก็จะไม่ยอมปล่อยออกมา มันต้องดีในทุกอนูของเนื้อครีมที่บีบออกมา ทุกตารางมิลต้องอัดแน่นส่วนผสมที่มีคุณภาพตามงานวิจัยแบบเต็มโดส
ไม่รู้เขาจะรับสายป่ะนะ แต่ด่วนต้องโทรเลย
วินาทีนั้นไม่รอช้าค่ะ ติดต่อซัพพลายเออร์ ทุกจังหวะของเสียงรอสาย ใจอุ๋มเองก็ยิ่งร้อนรน ตอนนั้นแค่คิดว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องเร่งการผลิตเพิ่มให้ไวที่สุดเพื่อให้คนที่รอได้ใช้วิตามินซีของ Dr.Olivia
โหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ คุณจันทิมาได้รับของเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
ได้รับหมดแล้วค่ะ
ของที่จะพร้อมส่งวันที่แปดจะส่งเข้าคลังวันที่หกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเข้าคลังวันที่หกไม่เกินบ่ายสามอะค่ะ
แต่ ไม่รู้เรียกข่าวดีหรือข่าวร้ายนะ ว่าแบบเอออุ๋มอะขายหมดแล้ว
จริงเหรอ
แล้วแล้วต้องสั่งผลิตเพิ่ม
โอ้ย
คราวนี้เนี่ยเลยไม่แน่ใจว่าแบบได้เร็วสุดเมื่อไหร่
น้ำตาจะเล็ดโอ้ยน้ำตาจะเล็ดเดี๋ยวคุณหมอเอออาจารย์ขอเช็คอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวตอบคุณหมออีกทีนึงอะค่ะเพราะจริงๆ process ผลิตมันมันไม่ได้ช้าหรอกตอนนี้ช้าคือเรื่องของงานบรรจุเพราะว่าน้องอะงานเต็มมือไปถึงก่อนปิดปีเลยอะค่ะ
แล้ววันที่สิบห้าจะทันไหมคะ
ไม่ทัน <laughs> มั่นใจไม่ทันเพราะต้องมีส่งงานอีกประมาณหกพันชิ้นนะคะ
ปัญหาคืออุ๋มกลัวมากว่าจะต้องรอสต็อกล็อตใหม่อีกทีคือปีหน้า ซึ่งมันช้ามาก เราก็พยายามคุยต่อรองอย่างเต็มที่แล้วนะ แต่โบราณเขาว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องด้วยกล ไม่ด้วยมนต์ก็ต้องด้วยคาถานะคะ
ถึงขนาดต้องสวดมนต์อ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราเจรจาไปได้ดี หรือคำอธิษฐานสัมฤทธิ์ผลนะ ในที่สุดทางซัพพลายเออร์ก็ให้คำตอบว่ามีคิวให้แล้วค่ะ สรุปก็คือวิตามินซีเพิ่มสต็อกได้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเศร้าที่พรีรอบแรกไม่ทันกันนะ อุ๋มอยากให้คุณได้ใช้สิ่งที่ดีกับผิวคุณจริงๆ สิ่งที่ Dr.Olivia ทุ่มเทแรงใจไปในทุกขั้นตอน อาร์ แอนด์ ดี มา สาม ปี มันมีเหตุผลของมันอยู่ค่ะ ไม่ดีอุ๋มไม่ยอมให้เล็ดลอดออกมาแน่นอน และนี่คือสิ่งที่ Dr.Olivia อยากสร้าง อยากแตกต่าง อยากแหกกฎเกณฑ์ในการใช้วิตามินซีที่น่าเบื่อแบบเดิมๆ
ตัวเนี้ยก็คือออกฤทธิ์ครบทั้งสามอย่าง ตัวมันอะเป็น oil soluble แปลว่ามันซึมได้ดีกว่าตัวอื่น เนี่ยแค่ทา simple simple ก็เห็นผลแล้ว
Doctor Olivia Rejuvenating C Serum ไม่ใช่แค่วิตามินซีตามกระแส แต่เป็นวิตามินซีที่จริงใจกับผิวคุณ อยากให้ทุกคนเปิดใจกับวิตามินซีของเราจริงๆค่ะ เพราะอุ๋มรวมถึงทีมงานเราทุกคนตั้งใจกันมาก ทั้งมีความสุข เครียด ร้องไห้กันยังผ่านมาแล้วเลย หวังว่าทุกคนจะสนับสนุนแบรนด์ที่จริงใจกับผิว และสนับสนุนพวกเราในฐานะคนที่ศรัทธาในสกินแคร์ และศรัทธาในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นค่ะ